สวัสดีครับ มื้อนี้น้องเยาว์ก็จะพามากินตำส้มบักยมแซ่บแซ่บนะครับผม นั่งไปนั่งมาง่วงนอนพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยหาบักยมมาตำนะครับ ทีนี้ใส่บักยมลงไปครับ ตำให้มันละเอียดนะครับ ตำมุ่นมุ่นพอยำได้นะครับผม แซ่บแซ่บนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ชูรสหรือว่าผงนัวของเรา แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาแดกนะครับ ก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับผม จากนั้นเราก็ตำยั่วยั่วนะครับ ก็เป็นวิธีเสร็จนะครับ เราก็เทออกมานะครับผม จวดพี่น้องจวด
มามาพี่น้อง จวดจวดครับผม ตำส้มมะยมนะครับ อืม โอ้สวงพี่น้องเผ็ด เด็ดๆครับแก้ง่วงแก้ง่วง โอ้ยพอดีครับส่วง ในหลายครับ <laughs> โอ้ย น้ำตาแตกเลยพี่น้อง โอ้ย จวดจวดจวด